เยลลี่ลูกตาบุกโลกช่วยด้วย ไม่นะนี่มันเยลลี่ลูกตาบุกโลกชัดๆเอาเยลลี่ลูกตากินโลกไปแล้ว กราบสวัสดีเรายินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 กันด้วยนะครับผมขนาดนี้น้องๆทุกคนอาจจะยังหลับกันอยู่ในโลกก็ได้ <laughs> พี่ OHMAN จะขำทำไมเนี่ยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าผมแมน OHMAN ยินดีเทนจะจบคลิปจะ take สอง น้องๆคนไหนยังไม่เห็นประเทศไทยนี่เลยประเทศไทยนะน้องๆนะ <laughs> ช่วงนี้เมืองไทยมันร้อนใช่ไหมน้องๆนี่เลยพี่ OHMAN ก็จะใส่หิมะไปในประเทศไทยเริ่มปฏิบัติการ เดี๋ยว โอ้ my god ประเทศไทยหาย โอ้ my god หนาวกันไหม <laughs> นี่เราจะระบายสีไม่ใช่ระบายสีดิเราจะทำให้โลกทั้งโลก เป็นโลกแห่งความเย็นอันหนาวเหน็บแล้วก็เหน็บหนาวน้องๆนี่ทุกอย่างก็จะกลายเป็นหิมะทั้งหมดเลยนี่เลยฮ่าฮ่า น้องๆคนไหนมีทริคอะไรแปลกๆสำหรับเกมนี้ก็ คอมเมนต์บอกพี่ OHMAN ได้เลยนะนี่ว้าวทั้งโลกก็จะเป็นหิมะ ทุกคนจะไม่มีวันร้อนโลกก็จะไม่ร้อนเพราะว่าเราก็จะหนาวตาย <laughs> หัวเราะแบบชั่วร้ายแต่ก็ถ้าเป็นจริงๆนะน้องๆมันก็คงแบบจะหนาวแล้วทรมานน่าดูนะนี่ระบายความหนาวอย่างรวดเร็วโอ้อย่างนี้ในแมปนี้พี่ OHMAN เหมือนเป็นพระเจ้าเลยอ่ะโอ้โหแล้วพี่
Oh my God.
OHMAN ก็มีพลังพระเจ้าอยู่แล้วในเกม Garry's Mod เดี๋ยวอะไรอ่ะ ไหน Test again Snowman โอ้โห แล้วเดี๋ยว พี่ OHMAN จะถล่มยังไงเนี่ยดูดิไม่มีจำนวนคนไม่มีการเดทอย่างนี้พระเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสิเอ้ย ฉันแค้นแกเจ้า snowman ฉันขอเอาไซตามะมาต่อยแกละกันไซตามะออกมาลูกพ่อ โอ้โหไซตามะมาแล้วน้องๆนั่นไง <laughs> พลังไซตามะเฮ้ยว่าไงเจ้า snowman นี่แน่ หมัดเดียว เสียวทั้ง snowman <laughs> ว้าวมันสุดยอดไปเลยเอาไซตามะมาสัก3ตัวไหม1 2 3นี่ มาไหม1 2 3นี
Oh my God.
่ ว้าวนี่มาอีกนี่มาลุมไซตามะลุมต่อยเลยไซตามะลุมต่อยเลยนั่นแหละหมัดเดียว <laughs> ว้าวสุดยอดไซตามะนี่มันแบบต่อย snowman ดูดิไซตามะจะกำจัด snowman ได้ไหม โอ้ดูหมัดเดียวไม่จอดนะน้องๆนี่มาเป็น10คนเลยไซตามะโอ้โห นี่เลย <laughs> ล็อกไซตามะหมัดเดียวจอด <laughs> นะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ต่อยอันนี้ให้กิ้งก็พอแล้วนี่พลังไซตามะมาเลยลูกพ่อโอ้โห ไซตามะเหลืองแสงแล้วน้องๆตุ้มนั่นแหละโอ้โห very good หายไปกับตาเลย เกินไปเลยเกินไปเลยนั่นแหละเกินไปเลยเกินไปให้หมดเลยใช้หลุมดำในการเกินนะน้องๆนี่เลย โอ้ ดาวนี้โอ้เหมือนเยลลี่ลูกตาเลยดูดิ โอ้เยลลี่ลูกตาโอ้ เยลลี่ลูกตาบุกโลกช่วยด้วยไม่นะนี่มันเยลลี่ลูกตาบุกโลกชัดๆเอาเยลลี่ลูกตากินโลกไปแล้ว ว้ายกลับไปที่โลกดีกว่าไม่เห็นปลดล็อกอ๋อปลดล็อกโลกแห่งผี Ghost World Let's go แล้วพี่ OHMAN จะกำจัดผียังไงเนี่ยในเมื่อปลด Ghost World มาแล้วเนี่ยเอาเว็บคาเคนมากิน Ghost World แล้วกันเอาโลกแกอยู่ไหนไม่รู้แต่ฉันจะกินโลกแกฮึบแล้วก็ไซตามะขึ้นมาโอ้โหนี่นะไซตามะ เวท เวฟคาเคน นี่เอ้ยนี่แข่งกันทำลายโลกของผีเห็นไหม <laughs> ไป โลกของเราหา UFO ไม่เจอเพราะว่า UFO อยู่กับพี่ OHMAN ยังไงล่ะดูนี่เลยส่ง UFO ไปนี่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 เลยนี่เลยนี่เลยนี่เลย โหนี่เรารับบทเป็นตัวร้ายที่แบบว่าจะกำจัดอะไรก็กำจัดอย่างนั้นละโอ้โหอย่างเก่งเลยพี่ OHMAN เนี่ยเวลาอยู่ใน Solar Smash <laughs> โอ้ดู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 ว้าว very good อันนี้ยานอะไรเอ่ยไหนขอลองให้หมดหน่อยสิโอ้โหนั่นส่งมาแล้ว นี่อะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว มันคือยานสว่านที่เอาไว้เจาะแล้วก็จะลงไปสร้างโลกใหม่อย่างนั้นเหรอโอ้โหเอาละเราจะปฏิบัติการในการสร้างโลกแล้วก็จะให้เยลลี่ลูกตาไปยึดโลกกันนะน้องโอ้โหดูมันผ่านไปจะเห็นเลยและเดี๋ยวนะในโลกนี้ผีอยู่ไหนเนี่ยมันคือ Ghost World นะทำไมไม่มีผีเราปะโถเอ้ยโอ้โห ดูสิเจ้าเยลลี่ลูกตากินโลกได้แล้วก็เรามาอยู่ Ghost World ที่มันไม่มีผีนะน้องๆนะมันก็จะเป็น Ghost World ไปได้ยังไงนะเนาะ <laughs> รูหนอน <laughs> ส่งหนอนตามรูหนอนอ่ะไปส่งหนอนเข้ารูไปเราเจาะรูน้ำหนอนแล้วเราก็ให้หนอนทะลุไปนี่มาแล้ว ปึ๊บเจ้าหนอนกระดึบกระดึบแกฉันส่งแกเข้ารูเดี๋ยวนะแกเคยฟังคำสั่งอะไรฉันบ้างเนี่ยเอา ดู อ๋อเข้าเกือบตรงน้องๆว้าว มันเข้าไปในรูหนอนที่พี่ OHMAN เอายานไปเจาะแล้วเห็นป่ะ โอ้แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ไปชนกัน <laughs> ชนกันแต่จังหวะนี้แหละเราจะเอาไซตามะมาต่อยหนอนไซตามะออกมาลูกพ่อไซตามะมาต่อยหนอนดิไซตามะไซตามะมาต่อยหนอนไซตามะมาต่อยหนอนนั่นแหละโอ้โห เอาละไม่ได้ดัมโบไซตามะต่อยหนอนเติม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 โอ้โหหนอนจะรอดไหมเนี่ย หนอนตายไปตัวหนึ่ง แล้วก็อีก3ตัวไม่ตายเพราะว่าหลุดพ้นหมัดไซตามะอย่างนั้นเหรอเอาละแกจะพ้นพลังพระเจ้าโอแมนไปได้ยังไงล่ะไซตามะลูกพ่อมาต่อยหนอนเดี๋ยวนี้เลยนี่แน่ นี่แน่ต่อยหนอนหนอนตายต่อยหนอนต่อยหนอนต่อยหนอน ตายไปอีกตัวหนึ่งแต่อีก2ตัวกำลังหนีกลับบ้านไปแล้ว โอเคปฏิบัติการสร้างโลก let's go
มี
โอเคล่ะน้องๆตอนนี้เรามีคนประชากรอยู่ในโลกอยู่7 billion นะก็คือเท่าไหร่อ่ะ1 ล้านก็คือ1 million ใช่ไหม791 ล้านคนก็คือเลขข้างหลังข้างหน้าก็น่าจะเป็นหลักพันล้านถูกปะ7,000 ล้าน 7,791 ล้านคน พี่โอแมนจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
Oh my god.
คอยป้องกันเจ้าเยลลี่ลูกตาหลุมดำอะไรก็แล้วแต่นะที่มันกำลังจะมาเกินกินโลกเมื่อกี้พี่โอแมนเห็น trick แล้วเราสามารถสร้าง super barrier ขึ้นมา ป้องกันโลกได้มาเลย super barrier นี่ส่งไปทีละลำโอ้โหนี่ท่านนายกเทศมนตรีโอแมนขอรับกำลังส่งยานไป เพื่อป้องกันโลกแล้วนะครับโอ้โห โอ้นี่เลยนะพี่โอแมนก็ส่งยานมากันโลกนี่เลยเห็นไหม <laughs> ทีนี้ไซตามะก็จะต่อยโลกเราไม่ได้เจ้าหนอนยักษ์ก็ไม่สามารถมาต่อยได้เหมือนกัน แล้วก็จะไม่มีอะไรมาทำลายโลกของน้องๆได้ <laughs> เดี๋ยวพี่โอแมนหาประเทศไทยแป๊บหนึ่งนะ ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทยอยู่ไหนงั้นเราก็ป้องกันคนทั้งโลกเลยแล้วกันใช่ไหมน้องๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหลังจากที่เราป้องกันแล้วเจ้าพวกไซตามะหรือว่าเจ้าหนอนลูกตาหรือว่า เจ้าเยลลี่ลูกตาจะทำลายโลกได้หรือเปล่าน้องๆของพี่โอแมนกำลังนอนหลับกันอย่างสงบสุขนี่ไงประเทศไทยนี่เลยป้องกันเลยประเทศไทยกำลังเป็นตอนกลางคืนทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าเกิดเห็นแสงอะไรบนท้องฟ้าเพราะว่าพี่โอแมนสั่งยานมาเพื่อปกป้องน้องๆเพราะพี่โอแมนเป็นฮีโร่ฮีโร่ <laughs> โอเคนี่เป็นไงน้องๆนี่โอ้โห เดี๋ยวเรามาทดสอบความแข็งแกร่งของโล่อมตะนครคือโล่อะไรไม่รู้พี่โอแมนพูดมั่วไปเรื่อย <laughs> อยากจะพูดก็พูดนะน้องๆนี่เลยนี่โอ้โหไหนลองไซตามะ30ตัวมาต่อยดิโอ้โหพลังไซตามะหมัดเดียวบ่จอด <laughs> เฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้โหเดี๋ยว เอา โอ้ my god โอ้ไซตามะต่อยยานพังเลยเดี๋ยว แล้วงบประมาณของฉันล่ะเดี๋ยวแกจะมาต่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าไซตามะโอ้เดี๋ยวประเทศไทยหาย <laughs> เดี๋ยว เอาละน้องๆนี่เลยขั้นตอนนี้เราก็ส่งยานมาป้องกันประเทศไทยขั้นสูงสุดแล้วนะนี่เลยเห็นนะ มากระจุกอยู่ที่แค่ประเทศไทยโอ้เดี๋ยวโอ้นี่เห็นไหม เราจะลองเอา ไซตามะอีกรอบหนึ่งมาแล้วค่อยใช้เยลลี่ลูกตาในการกำจัดโลกของเรา ไซตามะมาแล้วดูจะต่อยเข้าไหมฮีโร่กากากาเดกาดากาดากาดาโอ้ ว้าว ว้าว ไซตามะไม่สามารถทำไรประเทศไทยแล้วก็น้องๆของพี่OHMANได้ แต่โลกมนุษย์ก็อยู่สงบสุขนะแต่ว่าน้ำตรงนี้แห้งเลยเห็นไหมจะเอาเจ้าเยลลี่ลูกตามาทำลายโลก <laughs> ดีไหมน้องๆนี่เลยพี่OHMANขอเรียกมันว่าเจ้าเยลลี่ลูกตาแล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้น้องๆเห็นชอบกินเยลลี่ลูกตากันอะ มาเลยเจ้าเยลลี่ลูกตาหรือในเกมก็คือหลุมดำนะ ปลุกความเป็นเยลลี่ลูกตาในตัวคุณประเทศไทย เยลลี่ลูกตาเดี๋ยวโอ้โหเยลลี่ลูกตาเกินกินโลกไปแล้วว้าว ทำไมมีแต่สีม่วงนะสีแดงสีเขียวสีเหลืองไปไหนอ่ะฉันอยากกินให้มันอร่อยโอ้เดี๋ยวกลายเป็นสีเหลืองเลยโอ้โห แทบจะโหดมากเลยนะเจ้าเยลลี่ลูกตาอย่างน้องดูดิเห็นนะ มันดูดแบบโอ้โหแบบหายอ่ะน้องๆดู ว้าว โอ้โห น้องๆอบอุ่นกันดีอยู่ไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับพี่OHMANตอนนี้ก็ โลกเป็นสีเทาเพราะมันไม่มีคนอยู่ไงล่ะดูดิประชากรไปกันหมดแล้วเนี่ยเจ็ด <laughs> เดี๋ยว ไปเราจะปิดฉากกันด้วยไซตามะต่อยโลกเปิบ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 ไซตามะมาแล้วเฮ้อว่าไงท่านเจ้านายOHMANครับผมต่อยแล้วนะนี่แน่ มัดเดียวจอดนี่แน่เป็นหลุมเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมบอกว่าอยากให้ทำอีก พี่OHMANไปแล้ว Let's go.